ใช้ของที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ให้ดูอีกที สวัสดีนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปทำสเต็ปนะครับ สตาร์ทมือไม่ติด เดี๋ยวไปดูวิธีไล่นะครับ กดยังไงก็ไม่ติดนะครับ นี่ครับ เราเริ่มรื้อเลยนะครับ
เรามาเช็คแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่มีไฟนะครับ ถอดฝาครอบออกเลย นะครับออกเรียบร้อยครับ เราไปที่รีเลย์เลยครับ เจอรีเลย์ครับ ไปที่รีเลย์ วิธีเช็คนะครับ เอาสายตัวนี้ออกก่อน อันนี้จะเป็นสายไดนะครับลองเปิดกุญแจลองกดดู ดูว่ามันแป๊กๆมาครับ จะมีเสียงนะครับนิดเดียวถ้าปกติมันต้องดังแป๊กๆดังๆเลยนะครับอันนี้มันดังนิดเดียวนะครับ ไปดูวิธีเช็คนะครับ หาหลอดไฟก็ได้นะครับถ้าไม่มีแบบขีด หนีบคู่บวกนะครับ นะหนีบคู่บวก แล้วก็มันจะมีสายสองเส้นนะครับ มีสายสองเส้น อันนี้เป็นสายไฟนะครับสีดำไฟมานะครับ อันนี้สังเกตนะครับว่าไฟมันอ่อนแล้วเราลองกดดูนะครับ มันอ่อนมากเลยนะครับเห็นไหม แปลว่ารีเลย์ตัวนี้มีปัญหานะครับ รีเลย์มีปัญหาทีนี้มาเช็คไดนะครับว่าไดได้ปกติไหมสายไฟหนีบสายไฟอีกเส้นหนึ่ง หนีบคู่บวกนะครับ แล้วก็จี้ไปที่ จี้ไปที่ไดสตาร์ทนะครับ ไดไม่เสียนะครับ ปัญหาเกิดจากตัวนี้แล้วนะครับ ไม่แข็ง งัดปลอกตัวนี้ออกเลย ออกเรียบร้อยครับเห็นไหมครับมีรอยไหม้อยู่ เห็นไหม มีรอยไหม้อยู่นะ แปลว่ารีเลย์ตัวนี้มีปัญหาแน่ ไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่ถ้าคนแต่ถ้าใครแต่ถ้าใครที่มีรีเลย์นะครับคนละ คนละรุ่นกันเลยนะครับดู เนี่ย คนละตัวนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ทำเราจะใส่รีเลย์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูวิธีทำกัน หางปลานะ บีบ บีบเข้าไปนี่เลยนะครับ นะครับ เพื่อนไม่เห็นนะครับ นี่ บีบเข้าเลย ถ้าเพื่อนหารีเลย์แบบเดิมได้ก็ใส่แบบเดิมก็ได้นะครับแต่อันนี้เรามีรีเลย์อยู่แล้วนะครับทำอย่างนี้สองตัวครับ เส้นที่สองครับ นี่ครับนะครับ ได้สองตัวแล้วทีนี้เราก็ใส่ใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ นะครับ สองข้าง เห็นไหมใส่สองข้าง ไขน็อตให้แน่นเลย นี่เราจะมาแปลงรีเลย์กันนะครับ เรามาต่อสายรีเลย์ที่เรามีอยู่แล้ว ได้แบบนี้แล้วเรามาดูวิธีต่อนะครับ รีเลย์มันจะมีสายไฟออกมาอีกสองเส้นนะครับตัดออก ตัดออกเลยนะครับ นะครับ เราดูตัวต่อนะครับต่อไง ตอนนี้เรามาที่ขั้วเลยนะครับสังเกตจะมีสี่เส้นนะครับ มีเหลืองเขียวดำแล้วก็แดงแดงนะครับ เอาอันนี้ก่อนนะครับ เหลืองเหลืองแดงเข้ากับเหลืองเขียวนะครับ นี่ครับ นี่เข้าไปอันนี้จะเป็นขั้วหนึ่งนะครับใส่เข้านี่เลยครับใส่เข้าคู่ดำนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับ
ผ่านเลยนะครับ ผ่านเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ